สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่หลายบ้านน่าจะกำลังมองหา โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนหรือหน้าร้อนที่ยุงเยอะเป็นพิเศษ นี่เลยครับ ม่านกันยุงแม่เหล็ก ตัวช่วยง่ายๆ ที่ทำให้บ้านปลอดภัยจากแมลงรบกวน โดยไม่ต้องพึ่งสเปรย์หรือเครื่องไล่ยุงให้ยุ่งยาก เริ่มจากจุดเด่นของม่านตัวนี้กันก่อนครับ ติดตั้งง่ายมาก ตัวม่านมาพร้อมแถบแม่เหล็กที่แข็งแรงและแน่นหนา แค่ติดตามขอบประตู ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีก็เรียบร้อย ไม่ต้องใช้เครื่องมือช่างให้วุ่นวาย วัสดุไฟเบอร์กลาสคุณภาพดี ทนทาน ไม่ขาดง่าย และที่สำคัญคือสามารถถอดออกมาซักล้างได้ ไม่ต้องกลัวฝุ่นหรือคราบสกปรกสะสม กันยุงและแมลงได้ดี ช่องตาข่ายถี่พอที่จะกันยุงได้ แต่ยังให้อากาศถ่ายเทสะดวก เหมาะมากสำหรับบ้านที่ต้องการเปิดประตูรับลม แต่ไม่อยากรับแมลง มีหลายขนาดและสีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นขนาด เก้าสิบคูณสองร้อยสิบ เซนติเมตร สีดำ สีขาว สีเทา สีครีม หรือแม้แต่ลายดอกไม้ ก็มีให้เลือกตามสไตล์บ้านของคุณ แต่แน่นอนครับ ไม่มีสินค้าชิ้นไหนที่ไม่มีข้อสังเกต ข้อเสียเล็กน้อยที่ควรรู้ก่อนซื้อ หนึ่ง ถ้าประตูบ้านมีขอบไม่เรียบ หรือมีเฟรมที่ไม่เข้ากับแถบแม่เหล็ก อาจต้องปรับแต่งเล็กน้อยก่อนติดตั้ง สอง สำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง เช่น แมวหรือหมา บางครั้งพวกเขาอาจพยายามแหวกม่านเข้าออก ซึ่งอาจทำให้แม่เหล็กหลุดได้ ถ้าไม่ได้ติดแน่นพอ สาม สีลายดอกไม้บางแบบอาจไม่เข้ากับบ้านสไตล์โมเดิร์น ต้องเลือกให้เหมาะกับการตกแต่ง โดยรวมแล้วผมคิดว่า ม่านกันยุงแม่เหล็ก เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า ใช้งานง่าย และตอบโจทย์บ้านที่ต้องการความโปร่งโล่งแต่ปลอดภัยจากแมลงครับ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีป้องกันยุงแบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องพ่นยา ผมแนะนำให้ลองม่านแม่เหล็กตัวนี้เลยครับ